แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับและถ้าหากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าโมบายราคาถูกสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านนี้เลยครับผม Over Top Up นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าโมบาย Ragnarok Call of Duty หรือเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเติมไวปลอดภัยหายห่วงยิ่งถ้าหากบัญชีล็อกอินด้วย Facebook ยิ่งเติมง่ายเข้าไปใหญ่แถมที่ร้านยังมีระบบตอบลูกค้าอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอแอดมินมาตอบคำถามใดๆสะดวกปลอดภัยขนาดนี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะจ๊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 ะฝากอุดหนุนด้วยนะครับ กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็มือใหม่ด้วยนะครับเอาละครับผมนะแล้วในที่สุดนะครับกิจกรรมใหม่ก็เข้ามาสักทีนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมนะเราก็มาอยู่กันในกิจกรรม Kick Off Reward นั่นเองนะครับผมก็โอเคครับผมนะสำหรับหน้าตาของกิจกรรมใหม่นะครับผมแล้วก็ดูสีสันสดใสสวยดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาสำรวจไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะว่ามีอะไรใหม่ๆอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับผมนะแล้วมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมนะแล้วถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะอาจจะมีหลายคนที่รู้แล้วแหละนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะฮะอ่ะโอเคครับผมนะอัปเดตช้านิดนึงแต่ว่าก็อัปเดตนะเฮ้ยมีโรเบโตคาร์ลอสเลยเหรอครับผมนะเฮ้ยข้างๆนี่เป็นมาร์ติเนสนะทุกคนเป็นกองหลังแมนยูนะครับผมนะแพ็คนี้ได้ข่าวว่าเขาจะทำแพ็คมาแบบว่าเป็นเด็กเอาใจเด็กผีนะก็คนนี้นะครับผมนะในนัดล่าสุดเนาะที่โอ้โหก็ทำงานได้ดีกับ ราฟาเอลวารานเนาะสามารถเข้ากันได้ดีเลยนะครับผมนะเป็นกองหลังคู่หูคู่ใหม่เลยนะครับผมนะแฮร์รี่มักไกวร์อาจจะตกงานเลยก็ได้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผมนะว่าโอ้โหถ้าสุด part นี่น่าจะได้โรเบโตคาร์ลอสเลยเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้โห น่าจะโอเคอยู่นะครับผมนะโอ้โหสำหรับ part ใหม่นะฮะก็มีนักเตะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นพวกนักเตะย้ายทีมนะทุกคนอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะอันนี้ใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมสำหรับค่าพลังข้างในนะครับผมแล้วก็โอ้ธรรมดามากเลยนะครับผมนะไม่น่าใช้เลยนะครับผมนะก็เอามาเล่นได้นะพอเล่นได้สายฟรีอะไรอย่างนี้นะครับสายฟรีได้อยู่แล้วแหละแต่อันนี้จะเป็นของพวกอันนี้มาสุ่มอีกทีนึงนะครับเป็น90บวกขึ้นไปนะครับผมนะคนก็อาจจะได้91 92 93อะไรอย่างนี้ขึ้นไปนะครับผมนะดูภายใน part แล้วนะครับผมนะก็น่าเติมอีกเช่นเคยเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะโอ้โหถือว่าได้การ์ดนี้เยอะเหมือนกันนะครับผมนะ90บวกนะทุกคนสเตฟานยูเวนติสนะครับผมนะเอ้ยใช่หรือเปล่าวะคนนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่อ๋อลูก้าโจวิดนะครับผมก็นะครับผมนะเท้าที่ถนัดเนาะก็เท้าซ้าย5เท้าขวา5นะครับผมนะส่วนพลังงานก็โอเคเลย skill move นะครับผมนะก็ถือว่าโอเคนะ3ดาวนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูพลังข้างในโอ้โหครับผมนะค่าพลังก็มีความเร็วพลังยิงการทำประตูเนาะก็โอ้โหสำหรับค่าพลังที่เป็นเกี่ยวกับกองหน้านะครับผมนะเขาก็มีครบเครื่องเลยนะครับผมนะก็ไม่ค่อยเห็นนักเตะคนนี้เขาจะมีปีเก่งๆสักทีนะครับผมนะก็อ๋อนี่ไงเขาก็ย้ายมาจากเรอัลมาดริดเนาะทุกคนมาฟิโอเรนติน่าอะไรก็เป็นกองหน้าสายทำประตูนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ มีความเร็วการจบสกอร์นะครับผมแล้วก็มีความแข็งแกร่งอะไรประมาณนั้นเลยนะครับเท้าซ้าย 5 เท้าขวา 5 นะครับผมนะก็น้ำหนักส่วนสูงก็โอเคนะมาตรฐานนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีนี่เลยครับผมนะบรรยากาศของสนามมาใหม่อีกด้วยนะครับผมนะอู้แจกเยอะเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับไอ้90 บวกนะครับผมนักเตะ90 บวกนะครับผมโอ้ตัวนี่ก็เยอะเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะโทริโซนะครับผมนะกองกลางตัวนี้น่าจะย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมนะก็ค่าพลังโอ้พลังโอเคน่าจะโอเคหรือเปล่านะเพราะว่ามี skill การตัดบอลนะครับผมนะสำหรับกองกลางตัวตัดบอลนะฮะก็พลังข้างในอู้โอเคอยู่นะครับผมถ้าเอามาเทียบกับเซดอฟนะฮะเปลี่ยนเซดอฟเป็นคนนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผมนะสำหรับพลังเนาะโอ้โหค่าพลังงานก็ถือว่าสูงอยู่เนาะกี่ขีดวะนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 ขีดนะครับผมนะสำหรับค่าเคมีวะสำหรับค่าเคมีนะครับผมนะผมก็คิดว่ามันก็น่าจะลิงก์ง่ายด้วยนะครับผมนะเป็นทีมชาติฝรั่งเศสเนาะสำหรับค่าส่วนสูง work rate นะครับผมว่าโอเคเลยนะครับผมนะสำหรับกองกลางนะครับผมไม่แย่ครับไม่แย่นะสำหรับตัวนี้นะครับผมนะสำหรับน้ำหนักส่วนสูงนี่ก็สมส่วนมาตรฐานเลยนะครับผมนะมาตรฐานชายไทยเฮ้ไปดูกันต่อเลยครับผม เอาละครับผมนะต่อมาก็มาดูกันในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างก็แล้วกันนะครับผมนะมาราโจวิกนะครับผมนะราโจวิกนั่นแหละนะครับผมนะอันนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่นะมาลาก้านะในลีกสเปนนะฮะผมเนาะก็พลัง ค่าพลังนะครับผมนะเปลี่ยนจากปีเตอร์เช็คมาเป็นคนดีก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผมค่าพลังก็โอเคดูดีนะครับผมนะนี่แล้วสำหรับนะครับผู้รักษาประตูที่มีค่า skill การตอบสนองนะครับผมนะก็บอกเลยนะครับผมนะว่ากระโดดพุ่งเซฟอย่างดีแน่นอนนะครับผมนะสำหรับ work โอ้โหส่งบอลให้เขาไม่ได้เลยนะครับผมนะเท้าซ้าย3เท้าขวา5นะครับอย่าส่งไปให้ตัวซ้ายก็แล้วกันนะครับผมนะส่งไปให้ที่ตัวขวาได้อย่างเดียวนะฮะสำหรับค่าโอส่วนสูงก็โอเคอยู่นะ191ก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะถ้าเราใช้คาซิยาสได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมค่าพลังมันก็อยู่ใกล้ๆเคียงกับคาซิยาสนั่นแหละนะครับผมนะ โอ้โหครับลูกากูครับพลัง101เลยนะครับผมนะลูกากูครับผมนะกองหน้าตัวใหญ่ร่างควายนะครับผมนะโอ้โห ค่าพลังครับโคตรดีนะฮะน่าเล่นมากเลยนะครับผมนะสำหรับเท้าซ้าย5เท้าขวา4นะพลังงานถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมนะ skill boost หน้าต่ำนะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปดูพลังข้างในกันนิดนึงแล้วก็แล้วกันนะครับผมนะโอ้โหความสูงแก191ตัวใหญ่นะครับผมนะสำหรับความน้ำหนักนะครับผมนะก็94เลยนะทุกคนนะสำหรับโอ้แต่ work rate แย่ไปหน่อยนะกลางๆนะครับผมนะมันจะเป็นสไตล์ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวมารอดูไปพร้อมกันเลยก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคุณสมบัติพิเศษนะครับผมนะก็มีเลี้ยงบอลเร็วมีการหม่งทรงพลังนะครับผมนะเราก็เล่นเพื่อทีมนะครับผมนะอ๋อผมคิดว่านะครับตัวนี้นะก็จะเป็นเน้นไปทางแนวการเล่นแบบเปิดโหม่งนะทุกคนนะผมคิดว่านะพี่แกน่าจะเล่นเป็นแบบแนวเปิดโหม่งนะ patch นี้นะไม่ใช่สิไม่ใช่ patch นี้สิแบบว่าตัวนี้นะครับผมนะตัวนี้จะเล่นไปแบบทางถนัดการเปิดโหม่งนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูพลังข้างในกันบ้างนะครับผมนะก็มีความเร็วโอ้มีกองหน้าที่มีความเร็วนะมีความเร็วมีการจบสกอร์นะครับผมนะพลังการทำประตูสูงนะครับผมนะยืนตำแหน่งได้ดีอ๋อแสดงว่าพี่แกนะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบการยืนตำแหน่งรอโหม่งรอทำประตูอะไรประมาณนั้นเลยเนาะเพราะว่าโอ้โหคุมตำแหน่ง117นะทุกคนนะก็มีการส่งบอลดีด้วยนะอันโอ้เส้นโค้งดีด้วยนะฮะเลี้ยงบอลดีด้วยนะครับผมนะควบคุมบอลปฏิกิริยาดีนะครับผมนะถ้าให้ผมเดานะครับผมคิดว่าพลังการโหม่งแกน่าจะประมาณ120เนาะแล้วก็แข็งแกร่งแบบ130อะไรอย่างนี้หรือว่า125อะไรประมาณนี้เนี่ยโอ้โหครับพลังการโหม่งครับเกือบถูกนะครับผมนะ118นะครับผมนะความแข็งแกร่ง120นะครับผมนะ เป็นกองหน้าที่แบบโคตรแข็งโคตรแบบโคตรดีโคตรโอ้โหโคตรเอาไม่ลงอะครับผมนะประมาณนั้นเลยผมไม่มีคำบรรยายเลยนะครับผมนะไปดูตัวใหม่กันเลยก็แล้วกันนะแม่งมีทั้งความเร็วนะมีความเร็วมีการยิงมีแข็งแกร่งแข็งโอ้โหแบบครบเครื่องในกองหน้าแล้วนะครับผม เอาละครับผมนะและนี่ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของ part นี้แล้วนะครับผมนะก็เป็นโรเบโตคาร์ลอสนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผมนะค่าพลัง103นะครับผมนะโอ้โห ขึ้นสูงลงสูงเลยนะครับสำหรับ work rate นะครับผมนะก็จะมีทุ่มไกลนะฟรีคิกโอ้โหครับผมพลังข้างใน <laughs> สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยหรือเปล่าครับผมนะโอ้โหพลังข้างใน100ทุกช่องนะครับผมพลังโอ้ความเร็วการยิงฟรีคิกโคตรดีหมดเลยนะครับผมนะยกเว้นลูกวอลเล่การคุมตำแหน่งนะแล้วก็ลูกจุดโทษนะครับผมนะอย่างอื่นนะครับถือว่าดีหมดเลยนะครับผมพลัง120เลยนะครับผมนะ110นี่ถ้าบวกกับ skill boost ด้วยนะครับผมนะบอกเลยนะครับว่า
บ้า
เป็นตัวหนึ่งที่อันตรายมากๆเลยนะครับผมนะสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งของแท้ของจริงเลยนะครับผมนะก็เป็น
ไม่ได้แดกกูหรอก
ตำนานของเรอัลมาดริดด้วยนะครับผมนะโอ้โห พลังค่าพลังงาน stamina นะครับผมนะโคตรสูงนะครับผมนะสามารถเล่นได้ทั้งเกมเลยด้วยนะครับผมนะโอ้ครับความกล้าลงก้าวเท้านะครับผมนะกระโดดนะครับผมนะแข็งกงแข็งแกร่งนะครับผมนะโคตรดีโคตรโดนโคตรเอานะครับผมนะใครไม่เติม part นี้ถือว่าโคตรพลาดเลยนะครับ มาดูตำแหน่งกองกลางตำนานกันอีกตัวหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับผมนะอันเดเปโรนะครับผมนะพี่น้องนะฮะสำหรับเท้าซ้าย4เท้าขวา5เนาะสำหรับ stamina สูงนะครับผมนะอูพลังข้างในแกน่าจะโอ้โหพลัง skill move นะครับ5ดาวเลยนะครับผมนะแล้วก็โอ้โห work rate กลางๆนะพลังคุณสมบัติเยอะแยะมากมายเลยครับผมนะเหนือชั้นส่งบอลไกลนะครับผมนะการยิงประตูนะครับผมนะสำหรับพลังกองกลางนะครับผมนะก็โอเคอยู่เลยนะครับผมนะก็แกจะเป็นแบบว่ายืนตำแหน่งดีนะครับผมนะดูจากค่าพลังแล้วนะครับผมนะส่งบอลนะครับผมนะ114 113นะครับผมนะการมองนะครับผมนะการเปิดบอลเนาะก็โอเคครับสไตล์แกนะครับผมนะก็น่าจะเป็นประมาณว่าการทำเกมนะครับผมนะอยู่คุมแดนกลางนะครับผมนะในการจ่ายบอลนะครับผมนะในการอ่านเกมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมนะอย่า เอาแกไปเบียดไปบี้กับใครนะครับผมนะดูแล้วหน้าทางนะครับผมน่าจะเป็นตัวเล็กๆบางๆเลยนะครับผมเนาะนี่ไงครับผมนะสำหรับค่าพลังนะครับผมนะก็จะเน้นไปทางการส่งบอลเนาะส่งบอลใกล้ส่งบอลไกลอะไรอย่างนี้ดีนะครับผมนะเป็นพวกแบบว่า killer pass อะไรอย่างนี้เลยนะครับผมนะหรือว่าการมองการ vision ของเกมนะครับผมนะการคุมเกมในแดนกลางอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมนะความเร็วไม่ได้เยอะนะครับผมนะความแข็งแกร่งไม่ได้เยอะก้าวร้าวไม่ได้เยอะนะครับผมนะซึ่งนะครับผมนะเราต้องมีตัวที่คอยปกป้องแกด้วยนะครับผมนะก็เป็นพวกแบบว่ากองกลางตัวสายชนสายบุกอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเพื่อที่จะให้แกเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะพี่แกก็เอามาไว้แค่การส่งบอลและการคุมเกมเนาะก็นึกถึงลูก้าโมดริชอะไรเลยอย่างนั้นเลยนะครับผมนะนี่ไงครับผมนะตัวเล็กจริงๆด้วยนะครับผมนะ110 177เนาะแล้วก็ความสูงความน้ำหนัก66เนาะก็ถ้าเทียบกันแล้วก็น่าจะเป็นแบบว่าผอมบางนะครับผมนะน้ำหนักกับความสูงนะครับผมนะเมื่อเอามาบวกกันแล้วนะครับผมนะก็ตัวเท่าๆผมเลยนะครับผมนะก็เป็นพวกตัวบางๆนะครับผมนะไม่ได้หนาอะไรนะครับ เอาละครับผมนะเดี๋ยวเราก็แวะไปดูกิจกรรมหลักกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเป็นภารกิจประจำวันนั่นเองนะครับผมนะให้เราเล่นในแมตช์ต่างๆพวกนี้เลยนะครับผมนะเราก็จะได้แต้มอะไรประมาณนี้เนาะโอเคครับผมนะอันนี้ก็เป็น part เล็กนะฮะอันนี้มีนูเยสนะครับผมนะถ้าเกิดสุด part น่าจะเป็นนูเยสนะประมาณนี้เลยนะครับผมนะถ้าเกิดเราซื้อ premium pass นั่นเองนะครับผมเนาะประมาณนั้นเลยนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นรูเบนล็อบตัชชีกนะฮะโอ้โหค่าพลังน่าจะโอเคอยู่นะครับผมนะโอ้ work rate ต่ำนะครับผมนะ
บ้า
ขึ้นกลางรับต่ำนะครับผมโอ้โห work rate แย่
กูนึกว่าเจ๋ง
work rate ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมนะเจ็บบาดเจ็บได้ง่ายเนาะเป็น playmaker ด้วยนะแต่บาดเจ็บได้ง่ายนะครับผมนะค่าพลังไม่สมส่วนเลยนะครับผมนะ เอาละครับผมนะมาดูกันต่อเลยนะครับผมนะว่าใน part ของนูเยสนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้างนะครับผมนะส่วนใหญ่นะครับผมนะก็จะเป็นพวกแต้มพวกตั๋วเนาะสุดแล้วก็จะมีนูเยสเนาะแล้วก็มี ทางด้านของกองหลังอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะนี่ครับผมนะมาดูนูเยสกันครับผมนะสำหรับเท้านะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับพลังงานก็โอเคนะขึ้นสูงลงสูงด้วยนะครับผมนะมี skill boost เป็นการทำประตูนะครับมีความเร็วมีพลังการยิงมีการยืนตำแหน่งที่ดีด้วยนะครับผมนะแล้วก็การส่งบอลลูกไกลส่งลูกใกล้ดีนะครับผมนะการอ่านเกมการเปิดบอลมีนะครับผมนะก็การเลี้ยงบอลนะครับการควบคุมบอลความว่องไวโอ้โหแข็งแรงโหม่งดีครับผมนะโอ้โหครับผมนะกองหลังอยู่ยากแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่ใช้กองหลังแบบว่า95 96อยู่นะครับผมนะแนะนำว่าให้เปลี่ยนเลยนะครับผมนะให้เป็นกองหลังที่แบบว่า97 98 99ไปเลยนะครับผมนะสำหรับกองหน้าแพทนี้นะครับผมนะเห็นลูกากูตัวนั้นปะว่าโอ้โหนะครับโคตรสุดโหดกระโดดยิงเลยนะครับผมนะเนี่ยนะครับผมนะกองหลังแบบนี้เราไม่สามารถใช้ได้แล้วนะทุกคนนะเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะครับผมนะกองหลังแบบนี้นะฮะไม่แนะนำให้ใช้แล้วนะครับผมนะเอานี้ก็เอามาไว้เป็นพวกในการแลกของนะครับผมนะอะไรอย่างนั้นดีกว่านะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับผมนะทุกคนอย่าลืมหากองหลังดีๆนะครับผมนะว่าตอนนี้นะครับกองหน้าเราจะไม่สามารถรับมือมันได้แล้วนะครับผมนะกองหน้าแบบว่ามามีแต่ตัวที่แบบว่า โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะเอาละครับผมนะสำหรับการรีวิว part ในวันนี้นะครับผมนะก็จบลงไปแล้วแล้วกันนะครับผมนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมนะที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี้สวัสดีครับผม
เฮ้ย เอ็งนั่นแหละ เอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ เออ แล้วทำไมเอ็งไม่กด Subscribe เอาไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไง เออ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะ เออ มันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไง เข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม